ท่านผู้ชมครับต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับหลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะสิงคโปร์1-0 รอบชิงชนะเลิศพบกับอินโดนีเซียครับ ฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศย้ายมาแข่งขันกันที่สนามซายาทีรีสเตเดียมเมืองเนปิดอร์ ทีมชาติไทยในชุดสีแดงพบกับทีมชาติสิงคโปร์ โดยผู้เล่น 11 คนแรกยังคงเป็นชุดเดิม ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์ส่วนกองหน้าวางไว้ 3 คน คืออดิศักดิ์ไกรสอน เกริกฤทธิ์ทวีการ และสราวุธมาสุข ทีมชาติไทยเปิดเกมบุกทางปีกทั้งสองข้างอย่างต่อเนื่อง ในนาทีที่ 21 ผู้เล่นของไทยโดนดึงล้มในกรอบเขต 12 หลา ผู้ตัดสินเป่าให้ไทยได้จุดโทษ และเป็นปวินวัฒน์บุญยง สังหารเข้าไปให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ1-0 ครึ่งเวลาหลังทีมไทยยังคงบุกหนัก เกือบจะได้ประตูเพิ่มหลายครั้ง แต่ในช่วงท้ายเกมได้ลงมาตั้งรับจนมากเกินไป และเกือบจะโดนตีเสมอหลายหนเช่นเดียวกัน สุดท้ายผู้เล่นสิงคโปร์แก้ประตูคืนไม่ได้ทำให้นักเตะทีมชาติไทยเอาชนะไปได้1-0 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จ โดยเข้าไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่เอาชนะจุดโทษแชมป์เก่ามาเลเซีย 5-4 หลังเกมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกล่าวว่าได้เดินทางมาถึงปลายทางแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหมาย สุดท้ายต้องนำเหรียญทองกลับเมืองไทยให้ได้
เกมวันนี้ มีหลายคนบอกว่าเราจะเปิดเกมรุกเต็มพิกัดหรือเปล่า แม้กระทั่งนักข่าวสิงคโปร์นะครับก็พยายามมาถามว่าเราจะเปิดเกมรุกเลยไหมเพราะว่าเขาต้องการให้เราเกมรุกเพราะว่าหน้าเขาเร็ว นะครับก็ต้อง ชื่นชมทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าสิงคโปร์ก็เล่นดีนะครับวันนี้เขายอมรับเขาก็ดีนะครับแต่วันนี้พอเราได้ประตูนะครับเราก็ต้องเล่นเกมรับแล้วปกติเนี่ยเราเป็นเกมบอลเกมรุก นะครับเขาเป็นบอลเกมรับแต่เขาต้องมารุก นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันและวันนี้เราผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็ถือว่า ถึงเป้าแล้วแต่ยังไม่ใช่เป้าสูงสุดนะครับ
อินโดนีเซียพี่โก้คิดว่ามันคงไม่มันคนละเกมอยู่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ก็คือตอนนี้เราได้ชิงกับอินโดก็จริงแต่เราต้องลืมรอบแรกไปก่อนว่าจะไปยิงเขา 4-5 ลูกเนี่ยไม่ใช่ละฉะนั้นเขาก็มาถึงตรงนี้ก็ถือว่า เราเองก็ต้องทำการบ้านต่อต้องละเอียดเพราะเป้าหมายของเราอยู่ที่เหรียญทองนะครับ
เทควันโดวันที่ 2 ของการแข่งขันมีชิง 4 เหรียญทอง นักกีฬาไทยส่ง 3 รุ่นเข้าชิงทั้ง 3 รุ่น เริ่มจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 57 กิโลกรัมหญิง น้องจูนวรวงศ์พงษ์พาณิชย์พบกับเจสซาฟรานักกีฬาเทควันโดชาวฟิลิปปินส์ โดยน้องจูนเสียเปรียบรูปร่างจึงไม่สามารถเข้าเตะในจังหวะ back kick ที่บริเวณศีรษะคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้ยังถูกโต้ด้วยการเตะเข้าบริเวณหน้าท้องหลายครั้ง สุดท้ายวรวงศ์พงษ์พาณิชย์จึงเป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างขาดลอย 1-7 ทำได้แค่เหรียญเงิน ปิดท้ายกันด้วยในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 67 กิโลกรัมหญิง คาซานดรา ฮัลเลอร์ นักกีฬาเทควันโดลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ เคยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 24 ที่จังหวัดนครราชสีมามาแล้ว พบกับเหงียนทานเฮียนจากประเทศเวียดนาม คาซานดราวันนี้ออกอาวุธได้อย่างรวดเร็วและแคล่วคล่องว่องไวมาก สุดท้ายจึงเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้จากประเทศเวียดนาม 11-2 คว้าเหรียญทองให้กับทีมเทควันโดของไทยได้อีก1เหรียญทอง ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งผ่านพ้นมาจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย นักกีฬาไทยยังคงเป็นผู้นำเหรียญทองอยู่ในขณะนี้ นอกจากนี้บรรดาผู้ใหญ่ในวงการกีฬาทั้งนายกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้เดินทางมาเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาไทยทุกชนิดจนถึงขอบสนาม สำหรับที่มีข่าวออกมาว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งต่อไปประเทศสิงคโปร์จะเป็นเจ้าภาพกำหนดจัดการแข่งขันกลางปีพ.ศ. 2558 โดยมีทั้งสิ้น 30 ชนิดกีฬาและมีแนวโน้มว่าจะตัดกีฬาวอลเลย์กีฬายกน้ำหนักและกีฬาเรือพายออกไปนั้นพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภากล่าวว่าเป็นเพียงแค่เสนอแนวความคิดยังไม่เป็นการสรุปที่แน่นอน นอกจากนี้ยังได้แสดงความพึงพอใจกับผลงานของนักกีฬาไทย แต่ยังไม่ให้ไว้วางใจกับเจ้าเหรียญทองเนื่องจากเจ้าภาพยังไม่ได้ลงแข่งขันกีฬาพื้นบ้านทั้งเคมโปและโววีนัม ดังนั้น 30 เหรียญทองที่นำอยู่อาจจะไม่เพียงพอ
ก็เป็นข่าวลือ ผมพบกับ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกสิงคโปร์เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ซักถามเขา เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ยืนยัน เพราะว่าเป็นการวางแผนคร่าวๆ เพราะยังไม่ได้มีการตกลงกัน และยังไม่ได้มีการประชุมกัน ก็ ผมก็บอกว่าในเรื่องของยกน้ำหนัก ในเรื่องของวอลเลย์บอล ในเรื่องของการของเรือพายเนี่ยมันเป็นเรื่องกีฬาสากล ขอให้เขาพยายามที่จะต้องใส่เข้าไปใน 28 กีฬาด้วยกีฬาสากล เขาก็ตกลงว่าเขาจะเป็นคนเสนอ
ภาพรวมก็ถือว่าเกินคาดถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่เราประเมินครับที่โอลิมปิกนะครับ หมายถึงจำนวนเหรียญทองที่ได้มา
ขณะนี้นะครับ เราไม่ ทางคณะกรรมการโอลิมปิกไม่ได้มองในเรื่องของเหรียญทองละแต่ประเมินของสถิติของนักกีฬาที่ได้เหรียญทองว่า สถิติที่จะไป qualify จะไปแข่งขันในระดับอาเซียน ในระดับโอลิมปิก พอไหวไหมจะมีโอกาสแค่ไหนยังไง ครับเริ่มมองดูสถิติด้วย สถิติของนักกีฬาไม่ใช่ได้เหรียญทองมาแล้วแต่สถิติไม่ดี เราก็ยังไม่ยกอยู่ในมาตรฐานที่เป็นที่พอใจนะครับ
ตอนนี้ตอนแรกเราตั้งไม่ได้ตั้งเป้าหมายเจ้าเหรียญทองแล้วตอนนี้เป็นไงครับเรานำเขาเยอะไหมว่า
ผมว่า ยากหน่อยเพราะเหลืออีก3 วัน นะครับ3 วันเนี่ยวันละ10เหรียญทองเนี่ย เรามีคู่แข่งที่สำคัญ และอย่างหนึ่ง ยังเหลืออีก2กีฬา36เหรียญทองที่เราไม่ได้ส่งเลยแม้แต่เหรียญเดียว อย่างโววีนัมแคมโปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ36เหรียญทองเนี่ย โววีนัมเนี่ย เวียดนามเขาเป็นเจ้าของ แคมโปอินโดนีเซียเขาเป็นเจ้าของเวลานี้เวียดนามเขาเกาะเรามาละ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเกิดเป็นเจ้าของเหรียญทองโววีนัม ตำแหน่งก็อันตรายนะครับตำแหน่งเจ้าเหรียญทองก็อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าประมาท มันจะไปแซงกันตอนท้ายนะครับ มันจะแซงกันตอนท้าย
ในช่วงข่าวภาคค่ำยังมีไฮไลท์การชิงเหรียญทองมานำเสนอให้ชมอีกหลายชนิดกีฬาติดตามได้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป เอกชัยพวงทองถ่ายภาพ ชนะพัฒนผลรายงานจากเมืองเนปิดอร์ประเทศเมียนมา